เมื่อวานนี้บีไปซูเปอร์มาร์เก็ตมานะคะ แล้วก็นึกถึงเพื่อนๆนะคะ อยากจะเอาเรื่องราวดีๆนี้มาแบ่งปันนะคะ คือบีไปเจอผลไม้ชนิดหนึ่งมาค่ะ นั่นก็คือลูกอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ คือบีนึกถึงเรื่องนึงค่ะว่าตอนที่สมัยที่บีทำงานอยู่ที่ดูไบเนี่ยนะคะ ชีวิตที่นั่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากชีวิตประจำวันในตอนที่เราอยู่ประเทศไทยมากเลยนะคะ โดยเฉพาะพวกอาหารการกินนะคะ ก็มันก็จะไม่เหมือนกับอาหารไทย แต่ก็มีอาหารไทยขายอยู่ค่ะ เป็นร้านอาหารไทย แต่วัตถุดิบก็จะแพงเนาะ แล้วบางทีเราก็ซื้อพวกวัตถุดิบจากร้านไทย แล้วก็เอามาทำกับข้าวทำอาหารกินเองที่บ้านเนี่ยค่ะ แต่ว่าในทุกๆวันเนี่ยนะคะบีจะพยายามมองหาความสุข จากสิ่งที่เราเจอ แล้วบีก็พยายามที่จะทดลองทานอาหารของแต่ละท้องถิ่นนะคะ เวลาบีไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย อย่างตัวบีเองเนี่ยเที่ยวมาแล้วเกิน 10 ประเทศแล้วเนาะ ก็ ทุกครั้งจะต้องมีการทดลองกินอาหารท้องถิ่น แล้วก็พบว่ามันก็อร่อยนะคะ ก็ทานอาหารที่ดูไบ แล้วก็ทานผลไม้ของดูไบ ซึ่งมันก็คือลูกอินทผลัมที่บีเปิดให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ อันนี้นะคะคือลูกอินทผลัมสด ซึ่งที่นู่นนะคะกิโลละ200กว่าบาท แล้วผลไม้ไทยอย่างพวกมะม่วงเนี่ยจะประมาณกิโลละ500กว่าบาทนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าเนี่ยมันก็จะเป็นผลไม้ที่ราคาถูกกว่านะคะ และบีก็กินแล้วก็ชอบมาก แล้วพอกลับมาที่เมืองไทยค่ะ แล้วก็คิดถึงแล้วก็อยากจะกินนะคะ เราก็ต้องไปหาซื้อมากินนะคะ มันจะมีเฉพาะแค่ช่วงมิถุนากรกฎาสิงหาแค่ช่วงนี้เองนะคะ ก็นี่ค่ะราคากิโลละ500 บาทเลยนะคะ กลายเป็นของแพงนะ อยู่ที่นู่นมันเป็นของที่ถูกนะกว่าผลไม้ไทย แต่พอมาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยมันก็กลายเป็นผลไม้ที่มีราคาแพงกว่า ซึ่ง เนี่ยที่บีจะเล่าให้ฟังก็คือว่าเราพยายามหาความสุขค่ะจากในทุกๆอย่างที่เราเจอได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการได้กินของอร่อย การได้มีประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายต้องผ่านอุปสรรค ต้องใช้ความสามารถเราก็สามารถมองมันให้เป็นเรื่องที่ดีได้หมดค่ะ มันอยู่ที่การตีความนะคะของสมองของความคิดเราว่า สิ่งที่เราเจอสิ่งนั้นมันดีหรือไม่ดี เพื่อนๆฟังดีๆนะคะ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเหตุการณ์ แต่มันเกิดจากการตีความของสมองของเราเองค่ะ ว่าสิ่งที่เราเจอนั้นเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่นะคะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆนะสามารถที่จะตีความว่าสิ่งที่เราเจอนั้นเป็นสิ่งที่ดีในทุกๆครั้งเลยนะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ เพื่อนๆตีความไปก่อนเลยว่ามันดีแล้วที่เกิดขึ้น เพราะฉันจะได้ทำตึ๊ดๆๆๆมันดีแล้วที่เกิดขึ้น ฉันจะได้ เปลี่ยนไปทำแบบนี้ตึ๊ดๆๆนะคะ พอเพื่อนๆเริ่มที่จะหาข้อดีจากทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วเนี่ยนะคะ ชีวิตของเพื่อนๆก็จะมีความสุขทุกวันเลย และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ มันก็จะเหมือนกับเป็นการทำให้ชีวิตของเรายิ่งเจอแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็ดีๆดีๆขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วนะคะ เพราะว่าความคิดหรือความรู้สึกของคนเราเนี่ยจะส่งคลื่นพลังออกไปในธรรมชาตินะคะ ในทั่วโลกเลย แล้วพลังงานที่มีลักษณะคล้ายๆกัน หรือว่าสิ่งที่คล้ายๆกันนั้นนะคะ มันก็จะเข้ามาหาเรามากขึ้นอีก เช่นว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์อะไรแล้วเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นเลย สิ่งที่ดีๆมันก็จะยิ่งมาหาเรามากขึ้นค่ะ ก็บทเรียนในวันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้เอาไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ ว่าเราสามารถที่จะหาความสุขความสนุกจากชีวิตประจำวันในทุกๆวันของเราได้นะคะ ไม่ว่าเราจะไปเจอเหตุการณ์อะไรก็ให้ถือว่าเป็นการเรียนรู้ เป็นการเจอประสบการณ์ใหม่ๆ เป็นการที่เราได้เจอสิ่งที่ท้าทาย แล้วก็ได้เรียนรู้ได้เก่งขึ้นนะคะ วันนี้บีก็นำมาฝากในเรื่องของบทเรียนผลไม้อินทผลัมสดนะคะ ซึ่งโยงไปถึงเรื่องราวการคิดถึงสิ่งที่ดีๆ ที่เกิดในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะคะ ในการที่จะฝึกตัวเองในการคิดนะคะ มีทัศนคติที่ดีต่อชีวิตของตัวเอง แล้วก็ที่จะพาให้ตัวเองเนี่ยไปประสบความสำเร็จได้แบบมีความสุข ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ชอบคลิปแบบนี้ แล้วก็คิดว่าคลิปแบบนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็แชร์ออกไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่เราอยากให้ได้เห็นเนี่ยเขาได้มาดูคลิปแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูบีลีฟเอาไว้นะคะ แล้วเราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ อินทผลัม เดี๋ยวให้ดูนะ ชึบ นี่มันจะเป็นลูกแบบนี้เลย แล้วเราก็กินแบบ นี้เลยค่ะ มันจะกรอบๆ แล้วก็หวานด้วยนะ น่ะ ได้ยินเสียงไหม อร่อยค่ะ หวาน มีแบบฝาดๆนิดๆ <laughs> ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ